ปริญญาตรีกับปริญญาโทหรือแม้แต่ปริญญาเอกมีความต่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะ โดยการแบ่งเวลาอันเนี้ยเฟิร์นว่าการจัดลำดับความสำคัญเนี้ยสำคัญมากๆเลย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการนะครับ วันนี้นะครับวิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการนะครับ ก็ได้ออกรายการใหม่นะครับเขาเรียกว่า Rcim Insight เรามาเจาะลึกครับการเรียนปริญญาเอกเนี่ยยากง่ายแบบไหนนะครับ Insight ทำยังไงให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายที่สุดนะครับ Insight วิธีการจัดการทำยังไงให้การเรียนของเราเนี่ยมันง่ายยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้นะครับก็เป็น EP แรกนะครับที่จะทำให้ท่านเนี่ยได้รู้เรื่องของปริญญาเอกได้มากขึ้นนะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ เป็น นักศึกษานะครับเรียนตั้งแต่ระดับปริญญาโท แล้วก็มาต่อเอกที่นี่นะครับ วิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการนะครับ วันนี้ผมมากับคุณกมลทิพย์นะครับ ตัณฑวณิชนะครับ มาลองเรียนรู้แล้วก็มาลองเจาะลึกใน Rcim Insight นะครับ
เฟิร์นค่ะกมลทิพย์ ตัณฑวณิชเรียกสั้นๆว่าเฟิร์นได้ค่ะ เฟิร์นเป็นผู้ช่วยเลขานุการบริษัทเอกชนค่ะ และก็เป็นผู้รับเหมา งานก่อสร้างค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
ทำหลายชีพหลายอย่างนะครับ แล้วก็ทำงานหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างด้วย ทีนี้นะครับก็อย่างที่เราทราบนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นนะครับ ต้องขออนุญาตเรียกชื่อเรียกสั้น ๆ ง่าย ๆ นะครับ คุณเฟิร์นจะได้ทำให้เป็นเหมือนการพิ เขาเรียกว่ารู้จักกันง่ายขึ้นนะครับหลายคนติดตามนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
คุณเฟิร์นครับ มันมีหลายท่านนะครับที่สงสัยเหลือเกินนะครับ ระหว่างเรียนปริญญาโท แล้วก็เข้ามาสู่ปริญญาเอกเนี่ยความยากง่ายระหว่างปริญญาโทกับปริญญาเอกเนี่ยมันยากขนาดไหนแล้วมันต้องใช้กระบวนการแบบไหนบ้างครับ
ค่ะ การเรียนปริญญาเอกนะคะเป็นการวิจัยเชิงลึกค่ะ ส่วนการเรียนปริญญาโทค่ะก็จะเป็นการนำความรู้ความสามารถมาประยุกต์ใช้อะนะคะทีนี้ทั้งสองอะค่ะมีความสอดคล้องแล้วก็ต่อเนื่องกันค่ะซึ่ง ความแตกต่างยากง่ายก็ตามระดับแล้วก็ มีการพัฒนาความรู้ความสามารถแบบต่อยอดไปเรื่อยๆอะนะคะ ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ
นะครับ ก็หลายๆคนก็อาจจะได้ฟังคำตอบแล้วนะครับ ว่าเอ๊ะเรียนปริญญาเอกมันจะยากง่ายขนาดไหนแต่จริงๆเนี่ยอย่างที่คุณเฟิร์นบอกนะครับว่ามันก็ไม่ได้ยากไปมากกว่าที่เราคิดนะครับแต่ก็มีคำถามหนึ่งครับคุณเฟิร์นครับมีคำถามหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะคนจะเรียนต่อปริญญาเอกเนี่ยต้องมีความสามารถพิเศษต้องมีความฉลาดมากกว่าคนอื่นเอ๊ะจริงไหมครับคุณเฟิร์นครับ
ใช่ ส่วนตัวเฟิร์นคิดว่าไม่น่าจะเป็นความจริงอะนะคะเพราะว่าตัวเฟิร์นเองก็ไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นแล้วก็ เราแค่พยายามค่ะพยายามใช้ความพยายามใช้ความทุ่มเทค่ะ เราสามารถพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถได้จากการอ่านจากการศึกษาค้นคว้าต่างๆอะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
โอเคครับทีนี้ก็มั่นใจนะตอบย้ำหลายๆท่านนะครับที่เอ๊ะกำลังหวาดกลัวอยู่ว่าต้องมีความสามารถพิเศษอะไรบ้างหรือเปล่านะครับแต่จริงๆก็ไม่ได้มีความสามารถอะไรนะครับแค่พยายามทีนี้มันจะมีอันนึงครับหลายๆคนกังวลมากเลยในเรื่องของระยะเวลานะครับในการเรียนเนี่ย คุณเฟิร์นใช้เวลาในการเรียนปริญญาเอกอย่างไรบ้างครับ
การจัดสรรเวลานะคะเฟิร์นมีการลำดับความสำคัญของแต่ละงานค่ะเช่นเราทำทั้งในด้านของงานประจำเนาะที่เป็น routine เรามีการทำงานที่เป็นงานส่วนตัวงานทางบ้านนะคะเราก็จะมีการเรียนการศึกษา มีการแบ่งเวลาที่จัดลำดับความสำคัญของแต่ละงานนะคะให้ลงตัวมากมากกว่าต้องใช้คำนี้แล้วก็ เรา ต้องมีการแบ่งเวลามามหาวิทยาลัยด้วยนะคะ มาเจอเพื่อนมาเจออาจารย์ที่ปรึกษาประมาณนี้ค่ะแล้วก็ จะทำให้ งานวิจัยเราคืบหน้าแล้วก็ smooth มากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับก็ น่าจะตอบคำถามหลายๆท่านได้นะครับในเรื่องของการจัดสรรเวลา เมียมาส่วนยากที่สุดแล้วครับสำหรับหลายๆคนก็น่าจะเป็นคำถาม ในเชิงลึกเลยนะครับเพราะบางทีเนี่ยในการเรียนต่อปริญญาเอกเนี่ยทุกคนต้องทำวิจัยนะครับในคำถามหนึ่งที่น่าจะหลายๆคนอาจจะสงสัยมากๆเลยเนี่ยถ้าผมไม่มีประสบการณ์เลยอะครับผมไม่มีเคยทำวิจัยมาก่อนเลยผมไม่รู้จะทำยังไงดีเนี่ยคุณเฟิร์นมีเทคนิคหรือมีวิธีการเลือกงานวิจัยหรือทำงานวิจัยยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ เดิมเฟิร์นเลือกงานวิจัยอะนะคะจากสิ่งที่เราสนใจก่อนค่ะ แล้วก็จะ มองว่าเราต้องการเติบโตไปในทิศทางไหนมากกว่า มองว่าเรียนจบมาแล้วอยากทำอะไรประกอบอาชีพแบบใด คณะไหนที่เป็น สิ่งที่เราอยากเลือกอะค่ะจากนั้นถึงลง in detail มาถึงเรื่องของ หัวข้อการวิจัย ทีนี้หัวข้อการวิจัยเราศึกษาจากสิ่งที่เราสนใจก็ เราคิดว่าอาจจะเพียงพอแล้วแต่ว่าพอเวลาเรามาเรียนจริงๆแล้วอะค่ะเราอาจจะต้องมีการศึกษาค้นคว้า paper นานาชาติของรุ่นพี่ของมหาลัยหรือของอาจารย์ที่มีการตีพิมพ์ไว้อะนะคะก็จะทำให้เรามีความรู้ความสามารถและก็ต่อยอดได้ในระดับการศึกษาปริญญาเอกได้โดยที่อาจจะไม่เหนื่อยมากค่ะ
โอ้แล้วก็หลายๆท่านที่ได้ฟังนะครับหัวข้องานวิจัยเนี่ยไม่ได้ต้องเลิศเลอ perfect อะไรเอาที่เราชอบเอาที่เราสนใจนะครับก็สามารถมาต่อยอดได้ ขออนุญาตเจาะลึกอีกนิดนึงนะครับเอ๊ะวิทยานิพนธ์ของคุณเฟิร์นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับเหตุผลอะไรที่คุณเฟิร์นเลือกหัวข้อวิทยานิพนธ์เรื่องนี้ครับแล้วก็มาต่อยอดในเรื่องงานวิจัยครับ
ค่ะ ค่ะของเฟิร์นเลือกเป็นปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อผู้ใช้บริการที่ซื้อเฟอร์นิเจอร์ออนไลน์อะค่ะ ของในเขตปริมณฑลแล้วก็กรุงเทพมหานครนะคะ ทีนี้ เฟิร์นเลือกเพราะว่าเดิมอะค่ะ เรามีการประกอบอาชีพที่เป็นอาชีพเสริมอะนะคะ แล้วก็จะเป็นผู้บริหารของ บริษัทก่อสร้างค่ะ เราก็เลยต้องการที่จะ ทำการสำรวจของผู้ตอบแบบสอบถามที่เกี่ยวข้องกับการซื้อสินค้าออนไลน์ แต่ว่าสินค้าออนไลน์ในที่นี้อะค่ะ ต้องเป็นสินค้าที่มีขนาดใหญ่ ก็เลยคล้ายๆกับเฟอร์นิเจอร์ออนไลน์ที่เราไม่ได้ซื้อกันง่ายๆในทุกๆวันอะนะคะ เรามีการเปลี่ยนเลือกแล้วก็ใช้เวลาในการตัดสินใจ หรือโดยแม้แต่ งบประมาณที่ค่อนข้างสูง มันก็เลยทำให้ตัวผู้ซื้ออะค่ะ ต้องคิดแล้วก็บวกลบกับความพึงพอใจ แล้วก็สินค้าที่ตัวเองได้รับอะนะคะ ก็เลยทำให้อยากศึกษาในปัจจัยนี้ แล้วก็ สามารถคิดว่าสามารถส่งผลให้ บริษัทของเราอะค่ะก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นด้วยจากผลวิจัยนี้ค่ะ
โอ้โห ก็เป็นอีกหนึ่งหัวข้อนะครับที่คุณเฟิร์นเลือกแล้วนะครับในการทำวิจัยพอดีผมแอบไป insight นะครับเห็นคุณเฟิร์นทำวิจัยเรื่องนี้มาเอ๊ะคุณเฟิร์นสามารถบอกสักเล็กน้อยได้ไหมครับว่าหลังจากเอางานวิจัยหรือเราคิดหัวข้องานวิจัยเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้จากงานวิจัยที่คุณเฟิร์นตกตะกอนออกมาตกวิธีการออกมาเนี่ยมันมีประโยชน์หรือไปทำอะไรต่อบ้างไหมครับ
อ๋อค่ะ ณ ตอนนี้นะคะเฟิร์นมีการทำ essay แรกเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็กำลังตีพิมพ์อยู่ ทีนี้สิ่งที่ณวันนี้ได้รับรู้แล้วก็ตกตะกอนมาถึงหน้าที่การงานอะนะคะ ก็ได้ทราบถึง ปัจจัยที่เป็นตัวที่ทำให้ผู้บริโภคอะค่ะสนใจเลือกซื้อ แล้วก็รวมไปถึงผู้บริโภคที่สนใจจะเลือกใช้บริการของ branding ต่างๆ จริงๆแล้วไม่ใช่แค่ตัวสินค้าวัสดุอุปกรณ์ raw material ต่างๆที่ผู้บริโภคต้องการสนใจอะนะคะ แต่ว่าณวันนี้ในโลกปัจจุบันนี้ ยังควบรวมไปถึงตัวบริษัทเองด้วย ภาพลักษณ์องค์กร ความรู้ความสามารถของพนักงานผู้บริหารในองค์กร ก็ทำให้เราได้นำความรู้ต่างๆอะค่ะมาประยุกต์ใช้ในบริษัทเหมือนกันค่ะ
อืมก็นั่นหมายความว่างานวิจัยของเรานะครับสามารถที่จะนำประยุกต์ไปใช้นอกจากตัวเองก็ยังเป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะครับนั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่เราได้จากงานวิจัยทีนี้มันมีอันหนึ่งครับที่หลายๆคนก็ต้องบอกว่า ยังแก้ปัญหาไม่ได้นะครับหลายๆคนก็ทำงานวิจัยแล้วก็เจอปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากว่าพอเราฟังจากคุณเฟิร์นแล้วเนี่ยนอกจากอาชีพการงานนะครับนอกจากการเรียนเนี่ยก็ยังต้องมีเรื่องของครอบครัวสิ่งหนึ่งที่อยากเป็นการถ่ายทอดให้คนที่ฟังอยู่นะครับว่าเรามีวิธีการจัดการยังไงในเรื่องของเรียนก็ยากแล้วนะครับในงานวิจัยนะครับทำงานก็ไม่ธรรมดานะครับต้องบอกว่าบางทีก็ต้องจันทร์ถึงศุกร์ลามมาถึงวันเสาร์หรืออาทิตย์ด้วยซ้ำนะครับยังไม่รวมถึงครอบครัวเราด้วยนะครับที่ต้องจัดการไปเนี่ยทีนี้พอ3สาเหตุมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมอยากรู้จากคุณเฟิร์นว่าคุณเฟิร์น มีการจัดการแบบไหนครับเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยครอบครัวไปด้วยทำไงให้มัน balance กันได้ครับ
ค่ะก็ แรกๆก็มีความตะกุกตะกักนิดหน่อยอะนะคะกับหลายๆอย่างเพราะว่า ต้องเรียนว่าปริญญาตรีกับปริญญาโทหรือแม้แต่ปริญญาเอกมีความต่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะ โดยการแบ่งเวลาอันเนี้ยเฟิร์นว่าการจัดลำดับความสำคัญเนี้ยสำคัญมากๆเลยแล้วก็ สิ่งที่ อาจารย์ได้พูดมานะคะว่าเรามีการ manage ทุกอย่างอย่างไร ต้องบอกว่า ถ้า เราพลาดไปสักจุดอะค่ะมันจะทำให้หลายๆอย่างแกว่งไปหมดเลย เราก็เลยจะต้อง ค่อยๆลำดับความสำคัญของแต่ละเรื่องอะไรต้องมาก่อนงานประจำงานเสริมที่เราทำกับครอบครัวนะคะแล้วก็การดูแลครอบครัวทั้งนี้อะค่ะต้องรวมไปถึงการดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะคะเพราะว่าเราต้องอย่าลืมที่จะ treat ตัวเองอะค่ะเพราะว่า ถ้าเราดูแลตัวเองได้ไม่ดีพอพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าเครียดเกินไปอะค่ะจะทำให้หลายๆอย่างอะค่ะ เสียไปด้วยก็เป็นห่วงเรื่องนี้ค่ะแล้วก็อยากให้หลายๆท่านนะคะที่กำลัง มีความต้องการสนใจอยากศึกษาในระดับปริญญาโทปริญญาเอกอะค่ะก็ อยากให้ค่อยๆลำดับชีวิตก่อนลำดับความสำคัญของเหตุการณ์ต่างๆแล้วก็ จัดเวลาจัดสรรเวลาให้ดีค่ะเตรียมความพร้อมก่อนเข้ารับการศึกษาค่ะ
ครับถ้าก็ต้องเป็นหลาย ๆ เรื่องที่เราต้องจับแล้วก็จัดการบริหารจัดการนะครับมาคำถามสุดท้ายครับผมเชื่อว่าจากที่ท่านฟังมาทั้งหมดนะครับแล้วก็ จากที่ท่านประมวลผลนะครับเป็นคำถามสุดท้ายครับที่อยากจะถามคุณเฟิร์นนะครับ หลังจากที่คุณเฟิร์นทำวิทยานิพนธ์แล้วก็เราพูดถึงอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะครับ คุณเฟิร์นคิดว่าจากจบมาแล้วสายงานการต่อยอดในอนาคตเนี่ยในเรื่องระดับปริญญาเอกยังมีความต้องการอยู่ไหมหรือเอาไปทำอะไรได้บ้างครับ
อ๋อค่ะ เฟิร์นจะไปเป็นผู้บริหารของบริษัทรับเหมาก่อสร้างอะนะคะเต็มตัวแล้วก็ คิดว่าเรื่องที่ทำการศึกษาในระดับปริญญาเอกอะค่ะก็ สามารถต่อยอดในธุรกิจของตัวเองได้ Marketing ต่างๆ หรือว่าทักษะต่างๆที่ได้เรียนมาก็นำไปประยุกต์ใช้ในธุรกิจได้ค่ะ
ครับก็ มันน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ติดตามรายการอยู่นะครับแล้วก็เป็นคำตอบของหลายๆอย่างนะครับสำหรับคนที่กำลังคิดหรือสงสัยจะเรียนปริญญาเอกอยู่นะครับอยากให้ท่านมองอย่างนี้ครับว่าอย่างที่คุณเฟิร์นเล่ามานะครับแล้วก็จากที่ท่านได้ คิดนะครับว่าการเรียนปริญญาเอกเนี่ยบางครั้งนะครับเราก็เป็นกระบวนการหนึ่งเนาะที่เราจะเรียนรู้ต่อยอดเราเรียนปริญญาตรีมาแล้วปริญญาโทมาแล้วก็เหลือปริญญาสุดท้ายนะครับก็เรียนปริญญาเอกคำถามที่อาจจะติดอยู่สงสัยหลายๆคนอยู่นะครับว่าเรียนยากง่ายขนาดไหนกระบวนการเรียนเป็นยังไงต้องทำวิจัยแบบไหนเนี่ยผมก็อยากให้ท่านฟังคุณเฟิร์นดูนะครับเพราะเนื่องจากว่าสิ่งหนึ่งที่เราตกตะกอนได้เนี่ยมันคือการจัดสรรเวลานะครับต้องบอกเลยว่าคุณเฟิร์นนะครับเรียนตั้งแต่ปริญญาโทแล้วก็ต่อปริญญาเอกนั่นหมายความว่าอะไรครับเขาต้องมีการจัดการเวลาจัดสรรเวลาค่อนข้างที่จะดีนะครับในเรื่องของ การชีวิตตัวเอง manage ตัวเองนะครับก็อยากให้ท่านได้ติดตามครับแล้วก็รับฟังนะครับยังมีเขาเรียกว่า Insight ของวิทยาลัยเราเนี่ยยังมีอีกหลายท่านนะครับลองมาดูซิว่าคนที่เรียนปริญญาเอกจริงๆเนี่ย คนที่เขาจัดการเวลาจริงๆเนี่ยเขาจะมีวิธีการแบบไหนนะครับวันนี้ผมแล้วก็คุณเฟิร์นนะครับต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับอยากให้ท่านติดตามครับใน Rcim Inside นะครับ Insight ดีๆครับสำหรับคนที่จะเรียนต่อปริญญาเอก Insight ดีๆจากวิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการว่าเขาบริหารจัดการยังไง Insight ดีๆในเรื่องหัวข้อเขาเอาหัวข้อแบบไหนไปจัดการในวิธีแบบไหนนะครับอยากให้ท่านติดตามนะครับสำหรับวันนี้ผมและคุณเฟิร์นนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดี
RCIM Inside
Rcim Insight